กินหมดหิว ไม่เหลืออะไรเลย โต๊ะเหลือแต่ผลไม้กิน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  เสียงมันกระเทยขึ้นทุกวันแล้วนะ
เหมือน ตอนนี้
ตลกพ่อพ่อมือใหม่ขับกลับกรุงเทพอ่ะ ไม่รู้จะไปยังไง ถ้าเป็นแม่แม่เกาะกลุ่มไง แต่พ่อพ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่ออยู่คนเดียว พ่อเข้ากลุ่มแฟนคลับแล้วพ่อจะเจอเนท พ่อไม่รู้ว่าจะมาหาเนทได้ยังไงพ่อพ่อไปหากลุ่มพี่ๆเขานะพ่อจะเจอเนทแน่นอนพี่ๆเขาจะพาไปหาเนทได้ถูกต้อง พ่อก็งงพ่อมาโทรมาสามสี่รอบ ตลกดิ
อ่ะใกล้อีกนิดนึง ประมาณเหมือนส่งเรื่อง
วันนี้ดีใจมากเลยอ่ะที่ไปรับเหรียญอ่ะ โหครั้งแรกของชีวิตแล้วแบบใกล้มากใกล้ได้เห็นท่านใกล้มาก
แบบกะปิก็ค่ะ
ใช่แบบไม่มองอันนี้เลยอ่ะไม่มองแขนเลยมองแต่หน้าท่าน แล้วก็ยิ้ม
ทำเข็มตก
เออแล้วก็สะดุดแล้วเข็มตก
โอ้กลัวสะดุดกลัวสะดุดนะ
เฮ้ยเราเข็มตกมันทำผิดนะ
เจ็ดโมงค่ะ พี่ปิ๊กสวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีแต่คนชมชุดสวย
อันนั้นบริษัทเขาหาให้
ชุดนั้นชุดสีเหรอคะสวยมาก
สวยสวยจริง
บวกวิ
เขาบอกว่าดุมดุมใช่ไหม
ๆไม่
เออดูมากดูมาก
ดูเหรอจะหลุดอยู่แล้วนะ เมาส์อะอย่าเมาเมา
ไม่หรอก
เฮ้ยใส่กี่อัน
ลงรูปไปมีแต่คนบอกว่าทำไมดูมทำไมดูม
เดี๋ยว เดี๋ยวมา ตอนที่อยู่ตรงไหนนะตรงไฮดรอลิกอะนั่งเลยอยู่แล้วกลัวชุดหลุด ดึงอยู่นั่นแหละดึงอยู่นั่นแหละ
อ๋อกลัวตอนนั้นดีไงเลยขึ้น
เมา
แต่นั่งอยู่ข้างบนถ่ายลำบากเลยอ่ะ
อ๋อตรงนั้น
แล้วกลัวกลัวเธอจะเดินสะดุดลงมาแล้วดิ้นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
โอ้แต่เดิม เนไม่เคยใส่ชุดนี้ลองเลยแล้วเนไม่คิดว่ามันยาวขนาดนี้แบบตายแล้วพอมาลองอุ้ยพี่แล้วลงอะไรจะทำยังไงเนี่ย ว้า ว้า เอาตัวเอาชีวิตให้รอดก่อนถ้าไม่สวยไม่เป็นไร ขอให้หนูมั่นคง
เออ มันจำเนื้อได้แล้ว
อ๋อไม่งั้นเนื้ออยู่ที่ตะตุ่มหมดแล้ว
มันลงทำนองพูดไม่อะไรเนื้อเออ
นั่งลุ้นหน้าตอนเดินลงบันไดอ่ะ
จริงเหรอว่าแล้วได้รู้ว่าทุกคนต้องลุ้น ช่วยสุด
เพราะตาเนี้ยมองแต่กระโปรงไงคือแบบ
กลัวตกบันไดมันยาว
ถ่ายรูปคู่ไหม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไม่เป็นไรเหรอน้องกลัวอย่าเลยพี่เนไม่เอาไม่เอา โอ้ยหอบหอบหอบ หอบเหนื่อยหอบ พ่อกดดันจัง อ๋อแก๊สเพิ่งเติมไม่เป็นไรพ่อบอก
ก็ดูเป็นคนบอกให้พ่อสตาร์ท
สตาร์ทไป
ไม่รถไม่ได้เย็นรถไม่ได้เย็น
รถรอไม่เหรอเมื่อกี้
หนูไม่ได้บอกให้พ่อสตาร์ท เอาพ่อขับได้แล้วเหรอ
อ้าว
อืมเนสอันนี้เอาไปทำ
ได้พ่อหายแล้ว
ปวดแขนอะ
โทรหาพี่คนนี้นะพี่โทรบอกเขาแล้วว่าพี่จะให้เนส
อันนี้อะไรอะคะ
ที่ที่ซื้อมาวันนั้นอ่ะ
เฮ้ยบ้าบ้าบ้า ซันนี่ไปทำเหรอคะ นี่นี่ไปทำ
ยังไม่
เดี๋ยวได้ไปทำ ของฟรีเราทำหมดเลย อ่า วันพุธน่ะ วันพุธได้มีงานไหมอ่ะ
มันพุธมี
งานอะไรคะ
จัดรายการไง
ไม่ใช่ตอนเช้าไม่มีใช่ไหมโอเค
ไม่มี
ไปเรียนไปเรียนหนังสือ เปิดเรียน แล้วหนังสือ โอ๊ย เห็นหน้าพอแล้วตรงกัน
ก็เขาให้เนทไปเรียนไงเขาเลยไม่รับงาน
วันนี้นะเด็กกับเจนจีมาด้วย
ฮะ
ปฐมนิเทศอ่ะ
ไม่เป็นไรเจอกันวันเรียน
ไอ้ยะ
หนูจะเจอเขาไหมไม่รู้
เยอะเลยวัน
ใช่ จ๋า
โอ้
เฮ้ยสามสี่วิชาค่ะ สามวันแต่สี่วิชาแต่ว่าหนังสือเรียนเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องไปหาเพื่อนก่อนใช่ไหมคะแล้วถามเพื่อนว่าหนังสือแล้วก็ไปซื้อเอง
ไม่เดี๋ยวจากเพื่อนเรียนด้วย
แต่ละวิชาอาจารย์เขาจะบอก
อ้าวเหรอ
คาบแรกอ่ะเดี๋ยวเขาก็บอก
โอเค แล้วก็ โอเคเราต้องวันนั้นเราทำตัวเรียบร้อยหน่อย
เก็บชีตไว้ให้หน่อยอะไรอย่างนี้ ฝากฝากเลคเชอร์ด้วยอะไรอย่างนี้
ฝากจดด้วยนะ ฝากจดด้วย โอเค อ่ะสองรูปสุดท้าย